ขึ้นภูกระดึง
สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่2ของการที่อยู่บนภูกระดึง ตอนนี้ผมจะพาทุกคนไปน้ำตกกันครับ ครับ และตอนนี้ก็ถึงจุดแรกแล้วนะครับ ชื่อว่าน้ำตกวังกวางครับ แต่ผมจะถ่ายให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆนะครับ
จุดแรกของวันนี้ที่เราพาเพื่อนๆมาชมนะครับ นั่นก็คือน้ำตกวังกวางนะครับ น้ำตกวังกวางอยู่ห่างจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวไม่ห่างมากนักนะครับ เป็นน้ำตกที่มีความเย็นสบายนะครับ เหมาะกับการนั่งพักผ่อนหย่อนใจมากเลยทีเดียว หลังจากที่เราดื่มด่ำกับความเย็นสบายและบรรยากาศที่ดีของน้ำตกวังกวางนะครับ เราก็เดินทางกันมาต่อในจุดที่2
อันนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกเป็นพบใหม่ครับ
สำหรับน้ำตกเพ็ญพบใหม่นะครับ เกิดจากลำธารกว้าง อยู่ห่างจากน้ำตกวังกวาง 1.6 กิโลเมตรนะครับ เป็นน้ำตกที่ไหลผ่านหินลูกโค้ง ด้วยความสูง 8 เมตร ลงสู่แอ่งน้ำด้านล่างนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ จะมีใบเมเปิลนะครับ ลอยลงสู่ผิวน้ำนะครับ เป็นภาพที่สวยงามมาก ครับ จากจุดนี้นะครับ น้ำตกเพ็ญพบใหม่นะครับ เราก็จะต่อกันที่น้ำตก โพนพบนะครับ อีก 558 เมตรนะครับ ไปครับเราไปกัน น้ำตกผลพบนะครับ เป็นน้ำตกขนาดใหญ่ 8 ชั้น สูงประมาณ 30 เมตรนะครับ มีต้นกำเนิดมาจากสายน้ำกวางนะครับ ในป่าบริเวณชั้นในของอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
ครับ แล้วตอนนี้ก็มาถึงจุดที่3ของวันนี้นะครับ เป็นน้ำตกโขนพบครับ ตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกถ้ำใหญ่กันแล้วนะครับ เริ่มมีใบเมลเปิลแล้วนะครับ ตอนนี้
ใบเมเปิล เยอะไหมครับพี่เบิร์ต
ไม่ค่อยครับ
ไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าก็มีให้เห็นแล้ว
มันร่วงลงมาครับ
ในต้นเมเปิลต้นไหนอ่ะต้นนี้ฮะต้นเมเปิลต้นหัวผมเนี่ยฮะ
เย็นครับอากาศเย็นมาก
แต่มีแสงนะมีแสงแดด
ใช่
น่าจะมาช่วงไหนถึงจะ ได้เห็นเมเปิลแดงๆ
มกรา
ธันวามกรา อีกสักเดือนนึงก็คงจะมีใบสีแดงนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนมีอะไรไหม มันจะอาจจะมีเมเปิลอีกไง ถึงตรงจุดน้ำตกถ้ำใหญ่นะบรรยากาศโอเคมากเลยสวย ไปได้เลยนะ น้ำเย็นด้วย เมเปิลก็มีให้เห็นมาบ้างพอสมควรนะครับ มันก็มีที่เป็น เมเปิลใบแดงๆแล้วก็ร่วงบ้างก็มีนะฮะ นั่นก็เป็นดอกเมเปิลนะที่ บนน้ำตกถ้ำใหญ่นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูชั้นข้างบนนะฮะสักครู่นะฮะ และนี่นะครับบรรยากาศของพื้นที่ด้านบนของน้ำตกถ้ำใหญ่นะ สวยนะผมว่า นี่วิวสวยมากเลย
ครับแล้วจุดที่ 6 ของเรานะครับ จะเป็น น้ำตกธารสวรรค์นะครับ เลยจากน้ำตกถ้ำใหญ่มาประมาณ 400 เมตรครับ เป็นทางผ่านที่เราจะไปนั่งกินข้าวที่สระอโนดาตกัน
จากน้ำตกธารสวรรค์นะครับ สู่เส้นทางเดินไปยังสระอโนดาตนะครับ และในเส้นทางที่เราเดินไปนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นทั้งทุ่งหญ้ากว้างนะครับ และบางครั้งก็จะเป็นป่าสนนะครับ ขนาบสองข้างทางเดินตลอดไปเลย
เราเดินทางมาถึงสระอโนดาตแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวกันตรงนี้เนาะ
ครับแล้วตอนนี้เราก็ถึงสระอโนดาตกันแล้ว เดี๋ยวเราจะพักกินข้าวกันตรงนี้ครับ แล้วก็จะไปต่อ
เราแพ็ค อาหารมากินด้วยเพราะว่าเราไม่ได้กลับไปศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับ หลังจากที่เรา ไปเที่ยวน้ำตกถ้ำใหญ่นะฮะเราก็เดินเลี้ยวขวามาทางผาลมสักเลยนะครับแต่ตอนนี้เราหิวข้าวกันแล้วเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับ มูลช้างนะครับ เต็มหมดเลย
ระหว่างทางที่เราจะไปผาลมสักเพื่อไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ เราก็จะมา แวะตรงนี้นะครับ เป็นน้ำตก ถ้ำสอเหนือ
ต้องระวังนะครับทาก ระวังทากครับ และตอนนี้นะครับ เราก็ได้เดินทางมาถึงกับ หน้าผาลมสักแล้วนะครับ วัด เย่เป็นไง ไปบอกเหนื่อยนิดหน่อยครับแต่แม่งบ่นตลอดทางเลย <laughs> ปวดขาเลยครับ ใช่ครับ เดินมานู่นเลยเลาะตะอโนดาตแล้วก็เดินมาเรื่อยๆ <laughs> ปวดขาเลยครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ได้จองกันไหม
พี่จอง บอลนี้ต้องจองนะพี่
มาสองคน
สองคนครับ
เหลือสองชิ้น
โอเคเลยเย่
ไม่คือกลุ่มเนี้ยเขาจองไว้หก
ครับ
คนที่ไม่เคยมา แล้วพี่กำลังทำเหลือไว้อยู่อ่ะ เขาไม่รู้คนที่เข้ามากลุ่มเดียวกันอ่ะเขาหยิบไปก่อนแล้วมันก็เหลือพอดี
โชคดีเลย อ๋อ
แต่เขาไม่มากันไว้ให้เราหมด
พี่นกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่นกใจดีมากครับ เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยครับ ที่เขาบอกว่าบราวนี่ที่อร่อยที่สุดในโลกครับอร่อยครับลมสักนะ ใช่เป็นไง แล้วจะเอาไว้ดี ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ดวงอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วนะครับณผาลมสักนะที่ภูกระดึงนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศดวงอาทิตย์ตกแล้วกันเนาะวันนี้ที่ผา
ลมสักครับผม
โอเคไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับพระอาทิตย์ก็เริ่มจะลับขอบฟ้าแล้วนะฮะ บรรยากาศตอนนี้แสงก็จะเป็นสีทองนะ คนเยอะเลย พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้านะครับ เราก็จะดูไปเรื่อยๆนะครับ
หลังจากที่เราเดินทางมาทั้งวันด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะครับ วันนี้หมูกระทะเป็นอาหารมื้อค่ำสำหรับเราสองคนนะครับ หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการอาบน้ำชำระร่างกายให้สดชื่นนะครับ แล้วก็จะเข้านอนในเวลาไม่เกิน4 ทุ่มนะครับ เพื่อพรุ่งนี้เช้าเราจะได้ตื่นมาแต่เช้านะครับ ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ผานกแอ่น และเดินทางกลับบ้านนะครับ หลังจากนั้น
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5:55 นาทีแล้วนะ ฟ้าสว่างแล้วครับ เราพามา ดูที่ผานกแอ่นนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้6 โมงแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่ว่าไม่เห็นเลย หมอกเยอะมาก เมฆเยอะครับวันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์
เราจะเดินกลับกันนะ ครับ หมอกเต็มเลย เมืองหมอกนะ ครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ กำลังจะเดินทางกลับกันนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง อะไรหลังแปแล้วนะฮะ เวลาประมาณ 7:20 นาทีครับ วันนี้เราจะลงไปแล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะฮะ วันนี้ผมก็คงจะต้องลากันไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะลง ภูกันนะครับ แล้วก็จะกลับบ้านเลยนะครับ อย่าลืมเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ที่จะไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมและเจ้าเฟิร์สนะครับ ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ ไว้โอกาสหน้าเราจะทำคลิปดีๆ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Making time, not taking it to clear my doubts. Cleared out all the clutter, I'm no longer seeing clouds. Yeah, you deserve much better. You deserve much better. And I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I got ahead of myself. Finishing.